อีสานบ้านเธอ สาระบันเทิง
ครับ อันนี้บ่ยากหรอกครับ
ออกไปแล้ว
ไม่ต้องขอบ
เจ้าเคยกินบ่
ที่เชียงคานครับ อาหารพิเศษสำหรับแขกไปไทยมาครับ อันนี้เขาเอิ้นส้มนี่ก็คุณสุรชัยครับ เพิ่นสั่งเพิ่นส้มโคติ บ่ฮะ บ่ว่าเอาภาษา เอาให้เฮาไปซื้อก่อน เอาเฮาไปซื้อที่ซื้อเฮาก่อน ฮะ ส้มโคติ ส้มตีน ตีนโค เอาภาษาเฮาที่ไปซื้อก่อน เอาจังภาษาลาว เป็นส้มตีนงัว ตีนควายติ
แม่
ส้มตีนควาย ส้มตีนควาย
เออ ส้มตีน
ตีนควายเผาครับ ครับ ผมเบิ่งดีๆ นะครับ นี่ นี่ครับ ส้มตีนควายครับ นี่ แต่ภาษาเมืองเลยนะครับ บอกว่าส้มหยังครับ ส้มหยัง ภาษาเมืองเลย คุณครูแขก
ส้มโคเคจ้า
ส้มโคเคติ ส้มโคเคพะนะครับ แต่ว่าสิแซ่บหรือบ่แซ่บนี่ ผมกับคุณสุรชัยก็ได้ชิมกันไปบ้างแล้วนะ ไปบ้างแล้ว รสชาตินี่โอเค ผ่านครับ ผ่าน แซ่บครับ มันสิออกคือหยังเนาะ เดี๋ยวผมกินใหม่กัน ผมจำบ่ได้ มันกินไปโดนเติบแล้ว ส้มตีนควายว่ายังไงครับ กินอยู่ตำบลธาตุ อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลย แซ่บ ที่คล้ายๆ แหนม คล้ายๆ หนังหมู
ตอนนี้ดีกว่า นุ่ง อุ้ง
คล้ายๆ หนังหมู
อุ้งตีนควาย
อ่ะ เลย อุ้งตีนควาย หาครับ ยำง่าย เคี้ยวง่าย ในนี้มันจะมีผัก คล้ายๆ ผักกะหล่ำ กะหล่ำ กะหล่ำ ใส่จักหน่อย กะหล่ำมะขาวใส่จักหน่อย คล้ายๆ ให้ส้มผักนะครับ แต่ว่ามันบ่ออกส้มขนาดนั้น ผักก็บ่ส้มขนาดนั้น ง่ายครับ แต่พอดีกินได้
เปิดมานี่ก่อน เอามาใส่ก่อน จั่งไปเปิดน้ำใส่ไป
ผักกับหมก ไอ้เขาเอิ้นว่ามาทำให้มันเป็นส้มผักนิดๆ เปรี้ยวๆ นิดๆ นี่ครับ นี่ เผาบาท่ารมควันก็ว่าได้อ่ะ แซ่บเลยครับ เพราะมันเผาผมกี่ตัวเด้ นี่ ยำก็ง่าย เคี้ยวก็ง่ายครับนี่ แข้วมีเล่มสองเล่มก็เคี้ยวได้ครับ ปัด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  นี่ นี่ อันนี้ส้มป่ะนี่ นี่ บ้านเพิ่นสิมีแต่ส้มควายเนาะ เออ มันงัวบ่มี บ้านเพิ่น เนี่ย แดงจึ้งครึ่งนี่พี่น้อง นี่ บ่ได้ ทางไอ้ร้อยเอ็ดสารคามเพิ่นแบบ ซื้อส้มแต่ละเทื่อนี่ ส่ำม้วนป่ากล้วยพี่น้อง เออ ใบตองนี่ อุ้ย ได้ตะกร้าหนึ่ง จั่งพ้อส้ม โอ้ย เว้าพื้นไผดอก แต่ทางนี้เพิ่นเว้ย นี่ครับ เต็มเลย เนื้อเต็มเลยอะ
เพิ่นห่อใบเดียวเนี่ย
ใบตองใบเดียวเนี่ย เอาคือเบิ่งเนี่ย เนี่ย ขายแบบถืกเกินเหตุอ่ะ หมู่ไปซื้อนี่เบิ่งหน้ากันเลยครับ งง แม่ค้าถามว่างงหยังพะนะ
เพิ่นห่อได้จั่งใด
เอ้ย จักอยู่ไสกำไรอยู่ไส งงอยู่นี่แหละครับ แต่ว่าแซ่บพร้อมนะ เข้าบ่หลายนะครับ เนี่ย เข้าบ่หลายนี่ เอาของแท้เลยนี่ นี่ เบิดไปหลายแล้วนี่ นี่
อีสานบ้านเธอ สาระบันเทิง